อุกอาจ โจรขโมยภาพแวนโก๊ะออกจากพิพิธภัณฑ์เนเธอร์แลนด์ ขณะปิดเพราะโควิด สิบเก้า พิพิธภัณฑ์ซิงเงอลาเรน ทางตะวันออกของกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เปิดเผยว่า ภาพวาด spring garden สวนใบไม้ผลิ ของนายแวนโก๊ะ ศิลปินชื่อดังระดับโลก หายไปจากพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นในช่วงพิพิธภัณฑ์กำลังปิดให้บริการ จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ พิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่ามีภาพหรืองานศิลปะอื่นที่ถูกขโมยไปหรือไม่ นายเอ็ดเวิร์ด ฟานออส ผู้อำนวยการทั่วไปของพิพิธภัณฑ์กล่าวว่า พิพิธภัณฑ์รู้สึกโกรธมากที่มีผู้กระทำเช่นนี้ ขณะเดียวกัน นายยานรูดอฟ เดลอม ผู้อำนวยการกล่าวว่าตนรู้สึกตกใจมาก และไม่พอใจสุดๆ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น